เอานอนสองข้างเลย สบายกว่าเยอะเลยพี่ว่า กดน้ำหนักไว้ให้ได้ดิถ้าหนักนี่แปลว่าเราเราเป็นอะไรอ่ะถ้ามัน
หายใจไม่ออกวะ
เออกดน้ำหนักเองให้อยู่กดน้ำหนักเองให้อยู่ กล้องมันอัดไปเรื่อยนะ เขาต้องรับผิดชอบตัวเองเนี่ยเนี่ยบรรทุกเนี่ยมันหนักเนี่ยทีหลังเนี่ย แยกได้แยกลูก เนี่ยลอง เนี่ยเนี่ยถ้าปล่อยถ้าปล่อยเราปล่อยเราปล่อยปล่อยตกไงเห็นไหมตกให้เห็นไหมอ่ะเอาใหม่ ดึงไปทำไป อ่าเราปล่อยแล้ว เออนั่นแหละนะต้องลงอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ว่า แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตกตีแน่ๆมันตกตีหรือตกบา ที่เสียคือวัดข้ามมาจบ วัดข้ามมาจบ ที่จะวัดข้ามมาจบเออจบก่อนเออถ้าเนี่ยเนี่ยได้คุณใหญ่แยกข้างขวาได้ทุกคนเลยแต่ข้างซ้ายเนี่ย ตวัดมาถึง ตวัดจะถึงนี่ทุกคนเลยตวัดเนี่ย เออ
ต้องตะวัดให้มัน
ตวัดที่มันอยู่นี่เออส่วนใหญ่ข้างขวาทุกคนจะถึงอ่ะเพราะว่าเขาพลิกเพราะว่าพลิกพายข้างขวาถูกไหม
หวาน
ส่วนใหญ่ทุกคนตวัดข้างขวาถึงทุกคนเลยแต่ข้างซ้ายตวัดมาถึง
เนี่ยไหมล่ะ
เออต้องตวัดอี้เลยอ่ะตวัดฟ้อนเลยอ่ะ
หวาน
พายทีละข้างพายต้องพายทีละข้าง
มันเห็นผมปะเนี่ย
เห็น
มันเห็นมันเห็น มันถามว่ามันเห็นพออีกข้างนี้บ้างวะ ข้างที่ผมพายอ่ะ
ก็ก็ก็ถึงก็เห็น
เนี่ยผมกลัวพอไปดูแล้วมันดูไม่ออก
พลิกทีละข้างเลย เออถูกแมวดี เอออันกะอีกะจับเองนะจ๊ะใจเย็นๆก่อนจับเองทีละข้างอันนี้เวลาพายเรือ เสาว่ามันนิ่งอ่ะมันไม่ได้จับเสาแล้วเนี่ยนี่คนมันจับเสาอ่ะถ้ามันจับเสามันจะอากาศมันจะเป็นอย่างนี้มันอี้เรามันพายข้างซ้ายมันตวัดอี้สรวดเลยทุกรอบเลยแล้วมันจะได้พายเรือเนี่ยพายอย่างเงี้ย มันแบบขึ้นยอดรักแร้ ทุ่มน้ำหนักลงไปที่พาย ข้ามไป เยี่ยมเนี่ยแหละใช่ใช่เยี่ยม ซึบ ค้างข้าม ค้างข้ามค้างนะข้ามเออใช่อย่ารีบอย่ารีบ ส่งส่งส่งช่วงเนี้ยนะ ไปให้สุด แล้วข้ามไป
ให้มันเจ็บหลัง
อ่าข้ามไป อ่าข้ามไป นั่นไงเยี่ยม เอาน้ำหนักตัวส่งพายไป ดี กลับหัวพายก็ได้ดิถ้ามันถ้ามันหนักอ่ะ
ลองดูดีกว่า
คือทีละข้างต้องตวัดมือทับสองทีละข้างส่วนใหญ่จะเห็นน้องเบ็ดกับพายมาเนี่ยตวัดข้างซ้ายแบบทับ พ่อไม่ได้ขึ้นพายไง แต่ไอ้เนี่ยเป็นคนพายเรือได้สองข้างไอ้พายสองข้างเลยไอ้ไอ้พายตวัดสองข้างเลย มันจะมันจะตึ้งเป๊ะ แล้วไอ้บัตไอ้บัตได้ไอ้บัตได้กำรวมแต่ก่อนเขาสอนที่กำกำแน่นข้างขวารวมข้างซ้ายใช่ไหมแต่มันต้องกำรวมสองข้าง
พร้อมพี่อ่ะ
มันพร้อมเออแค่มันต้องพร้อมทุกข้าง ไปนี่ มาต่อไปใคร